สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบท่านครับผมนะครับ แล้วก็กราบสวัสดี FC นะครับ
ไม่ ทำอะไรวัยรุ่น
ครับก็ เป็น วันแรกครับ
วัยรุ่น
เปลี่ยน เดี๋ยวไปรุ่นเดี๋ยวไปโดนเดี๋ยว เปลี่ยนตัวกระทันหันครับ วันนี้เอาเจ้าวาเลนไทน์มาออกงานแทนสมพงษ์ครับ นี่ครับจอดก็นานอยู่พอสมควรครับนี่ ครับบุงกีแรกก็เรียบร้อยแล้ว เจ้าเป็นไทยเราได้ออกงานเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ระวังสลักหายนะพี่เด้อสลักหลุดก็พอแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้ผมว่าสลักหักวันนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็นครับต้องค่อยๆครับ ออกงานวันแรกครับโรงงานวันแรก มันหักหมดแล้วสำหรับมันไอ้บูทแตกหมดแล้ว เดี๋ยวแต่สลักหักอย่างเดียวครับ เจ้าวันไทยเราครับ เอาสู้ไม่ได้วันนี้ก่อนนะลูกเพ่ ลั่นลั่นลั่น ความลงความเร็วก็ไม่แพ้เจ้าสมพงษ์ครับผมนี่เร็วเหมือนกันครับคันนี้
สลักจะเต็มคันหรือเปล่าสลัก
กระดูกงูกระดูกหมาก็ไม่ดีด้วย ทำงานก็เร็วครับเหมือนกันไม่แพ้สมพงษ์ครับอันนี้
โอ้รถเยอะมากเลย2 4 6 8 10ประมาณ15 คันครับ
15 คันครับวันนี้รถ15 คัน เบาได้เบาอาจารย์เบาได้เบาอาจารย์
แล้วโอ้สลักจะถึงวันไหมสลักอะ
ไม่แน่ใจ เฮ้ยหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว เฮ้ยหลุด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  คืน โอ้ รถเสียเต้ยปะเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่ป่ะรถล็อกกี้ นะครับรถเยอะครับประมาณ15 คันนะครับนี่จอดรอกัน นะครับบรรยากาศ อ้าวสวัสดีครับโอ้ยตายอยู่ตัวเองโอ้นึกว่าใคร ตายเถอะโรบิน
ทำอะไรไปรุ่น
มารถมาทีไรอะเสียทุกทีพี่นะ
เอาคันนี้เจ้าของไปไหน
ไม่รู้ ทีนี้เรามีอ้าว
อ้าว
ยังปะเปิดแอร์ป่ะ
จะบอกว่าน้ำมันหมดนะ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ถึงเที่ยงน่าจะได้อยู่ ถ้าท่อไม่ขาดเสียงเฉพาะ
เนาะ
ท่อมันขาดตอนนั้นเพราะ ตอนนี้เจ้าสมพงษ์เราก็เอาหัวฉีดไปเช็คครับเช็คหัวฉีดก่อน
เอาโตใครขับรถไถ
เรา
แล้วโตไปไหนวันนี้
นะ
โตจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนหรอก จะขับรถไถอะไรให้แกโทรมาเอา ว่าจะเอาแมคโครไปขุดต่อพอดีสมพงษ์ไปก่อน ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินๆมาแล้วครับผมพี่น้อง
ก็เป็นตายถ้าเปลี่ยนใบแข่งเดี๋ยวก็ได้ เปลี่ยนใบแข่งแล้วก็หักสลัก ก็
ขับดีครับเนี่ย ขับดี
กลับดีไหม
สบาย
โอ้แต่ว่า
อันนี้คอกสูงครับอันนี้ โอ้ คอกเกษตรก็มาครับ ปึ๊บ
เต็มกล่องเลยไหมคันนี้
เต็มกล่องวะ
เอาละ
อ่ะเต็มกล่องแล้วไหม เต็มกล่องวะ
ความไม่โต
เราภาคใต้ชอบเล่นแต่รถพ่อ
เต็มกล่องเลยครับคันนี้จัดไป
ไม่ได้หยุดแน่วันเนี้ย
จิมมี่มันก็ช่วยขึ้นไปช่วยวะ
นะ
ช่วยน้องช่วยนุ่งหน่อย <laughs> หัวเราะ แต่เราเสียก็โทษเขาอีก <laughs> ไปแล้วครับรถคอกเรา
ตัดสองแล้ว
โอ้ มุดโดดลงโอ้โห
แรงไหม
เอาสักของเลย เอ๊ะ
แรงแรง แม่งไม่พูดไปจาเลยอ่ะ เออ ไปแล้วโอ้ อ้าว มาจากไหนดิ
อ่ะไม่
อ้าว ไม่
ไม่
วาเลนไทน์วันนี้ตายแน่ครับ5 คันครับครับ
ชิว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 
เอาหัวเข้ามากลับได้แล้วเนี่ยข้างในเนี่ย
ได้ แต่ว่าวันนี้คนขับอาจารย์ชูคงไม่ได้พักครับวันนี้
นี่ถ้าตักทยอยไปแล้วมันก็ได้พักอยู่
เอ๊ะ
มัน เฉย
แป๊บเดียวนั่นแหละ ไม่มีควันเลยครับเจ้าไวไทยเราเนี่ย แถม
แล้วไม่เอารถมาวิ่งอ่ะ
ฮะ
เอารถมาวิ่งอ่ะ
มีคนขับ
ได้ไง
เล็กไม่อยู่
ก็พี่ไงก็พี่ขับไง
เล็กนอนยังไม่ตื่น
โอ้
เหมือนพี่ต้อมอีกแล้ว
ฮะ
ต้อมก็นอนยังไม่ตื่น
อ่ะอันนี้ก็จานชูก็เหนื่อยหน่อยครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเจ้าส้มลายแล้วก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับผม